Whal and Dolph เป็นเพื่อนคนหนึ่งเหรอเขาเป็นเพื่อนที่มาเปลี่ยนชีวิตของพวกผมนะ
อืม
ตอนเริ่มทำวง เราไม่มีอะไรกันเลยนะ
เออ
เราเป็นเด็กสองคนที่แบบมีแค่ความฝันที่แบกไว้อะคือถ้าไม่มี Whal and Dolph ก็ผมไม่รู้ว่าตอนนี้พวกผมจะเป็นยังไงเหมือนกัน
เออ
ขอบคุณมากๆจริงๆชาวปาทุกคนเราจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังครับผมขอบคุณมากครับที่อยู่ด้วยกันมา
แปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ วง Whal and Dolph มอบความทรงจำแบบไหนให้กับทั้งสองคนบ้างคะ
อืมคำถามที่ดี
เออโหมันจริงๆมันมันแทบจะเป็นมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผมไปแล้วอะ
โอ้โหถ้ามองเป็นเพื่อนนะ
อืม
Whal and Dolph เป็นเพื่อนคนหนึ่งเหรอ
อืม
เขาเป็นเพื่อนที่มาเปลี่ยนชีวิตของพวกผมนะ
อืม
ตอนเริ่มทำวงเราไม่มีอะไรกันเลยนะ
เออ
เราเป็นเด็กสองคนที่แบบมีแค่ความฝันที่แบกไว้อะความฝันที่มองเห็นว่าวันหนึ่งจะมีคนร้องเพลงของเราได้นะวันหนึ่ง
อืม
เราจะกลายเป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีเพลงดีๆออกมา Whal and Dolph คือเพื่อนคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตพวกผมดีกว่าคือถ้าไม่มี Whal and Dolph ก็ผมไม่รู้ว่าตอนนี้พวกผมจะเป็นยังไงเหมือนกันอยากจะบอกว่า Whal and Dolph มันก็เกิดขึ้นจากพวกคุณเหมือนกันนะครับ
อืม
ขอบคุณมากๆจริงๆชาวปาทุกคนเราจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังครับผมขอบคุณมากครับที่อยู่ด้วยกันมา
จริงๆถ้าไม่ถ้าไม่มีแฟนเพลงก็วงดนตรีก็จะเป็นเป็นเรื่องที่ลำบากเหมือนกันครับเราก็ขอบคุณพวกเขากันอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับก็ผมก็จะทำผลงานที่พวกเราจะทำผลงานที่ดีๆออกมาเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ผิดหวังที่ขอให้กำลังใจพวกเรานะครับก็ขอบคุณมากครับ
อยากบอกอะไรวงวงนี้บ้างคะ
จะบอกว่าเออเราจะดูแลนาย
อืม
แล้วเราก็เราอยากอยู่กับนายไปจนแก่นะ <laughs> ครับ